ผมเนี่ยกำลังอัดเล่น Elusive Target คนที่ สอง ของ Hitman สาม อยู่ แล้วสักพักมันก็ตะหงิดใจแปลกๆ ก็เลยหยุดอัดแล้วก็ไปกดคลิปดู โอ้ยนั่นไง เสียงไมค์ไม่เข้าเลย ขอบใจมากๆ เลยจะมาเล่าให้ฟังแทนแล้วกันนะครับซึ่งเป้าหมายคนนี้เธอเป็นนักฆ่าที่มาหาทำธุรกิจใหม่ในงานปาร์ตี้ในสวนองุ่นแห่งนี้นะฮะ โดยคนที่จ้างเราเนี่ยคือผู้จัดการเก่าของเธอนั่นแหละ ซึ่งเปิดมาผมก็โดนกล้องจับได้เลยหนึ่งที จากนั้นก็วิ่งวุ่นเลยสิครับ หาห้องกล้องวงจรปิด ผมจะลบหลักฐานอะซึ่งก็เหมือนเดิม ผมไม่ค่อยได้เล่นอะก็เลยไม่รู้ทาง ก็หาไปเรื่อยๆ ก็นานอยู่เหมือนกัน จากนั้นก็เริ่มตามหานักฆ่าสาวคนนี้ต่อ โดยมองหาคนที่มีการ์ดเดินตาม อันนี้ก็คือหนึ่ง logic ของ Hitman เลยนะครับ ก็เป้าหมายเนี่ยจะมีการ์ดเดินตามอยู่เสมอ ซึ่งก็ดี ไม่งั้นผมหาไม่เจอแน่พอถึงมีการ์ดเนี่ยผมก็วิ่งหาอยู่หลายรอบอยู่ สุดท้ายก็เจอนะครับ ตอนนั้นเดินอยู่ชั้นบน แล้วก็ไปเห็นอยู่ข้างล่างพอดี แต่พอลงมาปุ๊บ อ้าวอ้าวไปไหนอะแต่สุดท้ายก็ไปเจอจนได้นะฮะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเอาไว้ถังแก๊สเนี่ยบึ้มเธอตัวแตกซะ ซึ่งอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็ต้องเอาการ์ดเธอออกก่อน ด้วยการเอาปืนไปวางนะให้การ์ดของเธอเนี่ยเอาปืนไปเก็บ แล้วก็จะได้เอาถังไปวางใกล้เธอแล้วก็ยิงทิ้งซะ ซึ่งรอบแรกเธอก็วางปุ๊บเอาเดินหนีซะอีก พอรอบต่อมาก็หามุมยิง หามุมยิงไม่ได้นะฮะ กลัวคนเห็นมาก สุดท้ายก็เลยเลือกไปตีหัวไอ้การ์ดของเธอก่อน แล้วก็เอาไปซ่อนนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเอาไปซ่อนนี่เสียวมาก อย่าหันนะ อย่าหันนะอ๋อโอเค พอขึ้นมาอีกที หาไปอีกแล้ว ก็คือตอนนี้เธอก็ไม่มีการ์ดเดินตามด้วยไง ก็เลยยากคูณสองเข้าไปอีก แต่สุดท้ายก็ห่างตามมันไปเห็นพอดีอ่ะ ก็ตามสิครับ ซึ่งพอมาดูเธอใกล้ๆ นี่มันลุชมิล่ามาโทว่าจากภารกิจเกาะเฮเว่นแบบไม่ใส่แว่นชัดๆเลยนี่หว่าเนี่ย ไอโอที่คุณ reuse เนี่ย แต่นั้นพอตามเธอไปที่ลับตาคนปุ๊บ ก็ใส่ผมสิครับ ตูม
Target eliminated. The money is being wired to your account, forty-seven.
กลับบ้านก็ประมาณนี้ครับ จบ